เอาละครับมาดูกันอีกช็อตมันๆนะครับนี่วิธีวินล้อของเจ้าคุณปู่แมสซี่คือทุกท่านนะครับ เอาโซ่ผูกกระทะแล้วก็ใช้ไม้เล็กๆนะครับ <laughs> ข้างหน้ามันจม รถเฟาเดียวก็เป็นอย่างนี้แหละ ถ้าเกิดข้างหน้าจมอ่ะ นี่ครับ มันไม่มีล็อกกันฟรี แต่เด็กไม่มีล็อกล้อ ไม่มีล็อกล้อกันนี่ นั่นจะมีล็อกล้อขึ้นเลยแล้วกัน นี่ครับรถไม่มีล็อกกันฟรีก็จะเป็นแบบนี้แหละ ก็คือถ้าเราไม่เหยียบล็อกกันฟรีอ่ะล้ออีกข้างมันจะไม่หมุน พอล็อกกันฟรีอ่ะเขาออกแบบมาให้ใช้งานแบบในเฉพาะงานแบบนี้แหละครับเวลารถติดหล่มหรือว่าดินลื่นๆเนี่ย มันต้องเหยียบล็อกกันฟรี เอ้ย <laughs> เอามายาวมายาวครับลองดูลองดูนอกจากจะวินสองล้อทุกคนถึงจะขึ้นนะรถไม่มีล็อกกันฟรีครับ
เออมันเยอะไหนเอ้ยกอง ไม่เห็นครับ
นุ่น95เรามาพอดีครับ <laughs> ลากันทุกคน นี่นะครับรถไม่มีล็อกกันฟรีวินล้อไม่ได้นะผมบอกเลยนะครับเพราะว่าล้อมันจะไม่หมุนพร้อมกันสองล้อล้อข้างหนึ่งหมุนแต่อีกล้อไม่หมุนมันก็ไม่ตะกุยไม้ขึ้นมานะครับ <laughs> แบบซี่เจ้าคุณปูเรา นี่ครับวันนี้เราก็มาตัดหญ้าข้างๆกันคนเนี่ยแปลงนี้นะครับ พอดีเลย
ไม่แล้วก็วันนั้นจ้ะ
M95 มาแล้วครับ วันนี้ถ่ายสดๆให้ดูกันเลยครับเนี่ย มาไม่โจ โรไม่ได้เอาป่ะ จ้าเนี่ยแปลงนี้แต่เดี๋ยวตอนนี้ แปลงนี้ จ่าย ปึ๊บ <laughs> ได้ลากครับได้ลากครับเจ้าบนปูเรา นี่นะมันก็เป็นเทคนิคที่ทุกคนต้องรู้นะครับรถเฟาเดียวนะครับก็คือถ้าเกิดที่จมนะอย่าพยายามเอาหัวลงที่ต่ำนะครับถ้าถอยหลังตรงที่ต่ำไม่ค่อยเป็นไรนะทุกคนมันจะขึ้นนะแต่ถ้าเอาหัวลงที่ต่ำมันก็จะแบบนี้แหละครับเพราะว่ารถเฟาเดียวมันก็ ขับเคลื่อนแต่ล้อหลังนะ ถ้าข้างหน้าไม่ช่วยครับพอข้างหน้าจมก็ข้างหลังก็เรียบร้อยนอกจากเราจะใส่ไม้ข้างหลังหรือว่าใส่จานใส่ผานอะไรแบบนี้ครับมันก็อาจจะขึ้นได้ แต่ที่สำคัญก็คือถ้าไม่มีล็อกกันฟรีวินล้อไม่ได้ทุกคนเห็นไหมเนี่ยเห็นกับตาเลยครับใส่ไม้สองข้างแต่ล้อหมุนข้างเดียวมันก็ไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าข้างนู้นมันไม่ได้ช่วยตัวเองเลย เอาดึงไปดึงจากคุณโปขึ้นมา ดึงขึ้นมา <laughs> แหมดึงขึ้นมา <laughs> นี่ถ้าเราไม่มาเห็นนะคงเหนื่อยเลยนะครับเนี่ย วินล้อก็ไม่ได้ <laughs> เนี่ยครับแปลงที่เรามาลงกันนะลกใช้ได้เลยนะครับ นี่ข้างถนนแบบนี้นะเราต้องตัดหางานเลยนะครับนี่แหละเป็นที่ที่จะทำให้เราได้แจ้งเกิดนะครับ แปลงข้างถนนแบบนี้แหละมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดทุ่มเทไปเลยครับเปลืองน้ำมันหน่อยก็ไม่เป็นไร เอาผลงานให้ดีนะ เพราะแปลงข้างถนนแบบนี้อ่ะที่คนจะพูดปากต่อปากครับเพราะว่ามันอยู่ข้างถนนแล้วรถขี่ไปขี่มามันเป็นที่เห็นของคนทั่วไปนะ ถ้าเราทำไม่ดีแล้วมันจะแจ้งเกิดเหมือนกันเลยแต่ถ้าเราทำดีก็ได้แจ้งเกิดเหมือนกันเลยแปลงแบบนี้แหละครับ เอาไว้ถึงดินทุกคน เอาไว้เตียนเรียบเนียนเสมอเหมือนสนามบอลไปเลยครับ นี่ฉากดินไปเลย การตัดหญ้ามันไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวครับว่าเราจำเป็นจะต้องตัดร่องละกี่ครั้งขอเอาแค่ให้ผลงานมันออกมาดีคุณจะตัดร่องละ4 ครั้ง5 ครั้ง6 ครั้งก็ไม่เป็นไรครับถ้าผลงานมันออกมาดี ไม่ต้องไปบังคับตัวเองว่าตัด8 ครั้งมันจะไม่คุ้มตัด6 ครั้งมันจะคุ้มตัด4 ครั้งแล้วจะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ครับอย่าไปบังคับตัวเอง ตัดกี่ครั้งก็ได้ให้มันเตียนเรียบเนียนถึงแม้ว่าจะไม่ถึงดินแต่ขอให้เรียบเนียนเหมือนสนามฟุตบอลครับก็ใช้ได้แล้ว เนี่ยการปรับสกีถ้าเกิดคิดว่ามันยังตัดไม่ถึงดินหรือข้างใดข้างหนึ่งมันสูงเกินไปก็ปรับสกีโดยการที่เว้าเรือสกีให้เป็นวงรีเราจะได้คลายน็อตนิดเดียวแล้วก็ตีมันลงมาได้เลยครับ <laughs> รอปี เจ้าคุณปู่แก่แล้วลูกเอ้ย ดอกก็ไม่มี มา นี่ เราเดียวก็ลุยลมได้ แม่สุดจริงๆกันนี้ <laughs> ถอยตั้งลำ เดินหน้าแปลงมาเลย <laughs> สุดยอดครับ ลงไปแล้ว ลงหลุมแล้ว นี่ชิปๆกับเจ้าคุณปู่ครับ ไปนิ่มๆ หยอดนิดหน่อย โอ้ย สุดจัด เอาละครับ คลิปนี้ก็เป็นความสนุกสนานที่อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับ เห็นไหมครับ รถไม่มีล็อกกันฟรีวินล้อยังไงก็ไม่ขึ้นครับ <laughs> ครับถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์กดไลค์ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ